ชื่อจูนนะคะ อยู่วิทยาเขตกาญจนบุรี สาขาเทคโนโลยีการอาหารค่ะ เข้ามารอบสี่นะคะ เพราะว่ารอบสามใช้คะแนนวิชาสามัญแล้วคะแนนวิชาสามัญไม่ดีก็เลยได้เข้ารอบสี่ค่ะ สาขานี้ทำงานได้หลากหลายค่ะ สามารถทำงานในอย.กระทรวงสาธารณสุข แล้วก็แบบประเทศไทยก็ผลิตด้านเกี่ยวกับอาหารเยอะ มีการแปรรูปอาหารอะไรพวกนี้ค่ะ ก็คิดว่ามีงานทำได้เยอะ ชีวิตในมอก็ถ้าได้มาอยู่หอนะคะ ก็ก็สนุกดีแบบธรรมชาติบรรยากาศรอบๆมอก็ร่มรื่น แล้วก็แบบมี เอ็ม ยู Lake ไว้นั่งดูพระอาทิตย์ตก แล้วก็เพื่อนเพื่อนก็ดีค่ะ แต่ว่าจะสนุกแล้วก็ดีกว่านี้ถ้าไม่มีโควิดค่ะ เพราะว่าเรียนออนไลน์ตลอดทั้งเทอมได้เรียน onsite แค่สองอาทิตย์อะค่ะ คิดว่าถ้าสมมติต้องการความเป็นส่วนตัวมากๆก็อยู่หอนอกก็ได้ค่ะ แต่หอในก็โดยรวมก็ถือว่าดีนะคะ มันก็ถ้าหอสิบเอ็ดก็มีลิฟต์มีตู้เย็นให้แล้วก็แบบแต่มันก็จะมีห้องน้ำรวม โดยปีหนึ่งนะคะ เราเรียนเทคโนโลยีการอาหาร ปีหนึ่งก็จะเรียนเกี่ยวกับวิชาที่ต่อจากมปลาย แคลคูลัส เคมี ฟิสิกส์ ชีวะ ประมาณนี้ แล้วก็มีแลบชีวะอยู่เทอมหนึ่ง แล้วก็แลบฟิสิกส์กับเคมีอยู่เทอมสอง ส่วนรายวิชาจะมีให้เลือกเสรี แล้วก็มีวิชากีฬาที่ต้องเลือก เราก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ แต่ปีสองปีสามก็น่าจะเรียนเป็นวิชาที่แบบเฉพาะของสาขาของเราค่ะ เราก็รู้สึกว่ามันจะเป็นวิชาที่แบบเฉพาะด้านมากขึ้น แล้วก็เหมือนไม่แน่ใจว่าปีสามหรือปีสี่จะได้ฝึกงาน พอฝึกงานแล้วก็จะมีวิชาให้เลือกแบบเลือกเรียนเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ด้านแป้งแปรรูปอะไรประมาณนี้ อาหารกระป๋อง แล้วก็ผลิตภัณฑ์นมอะไรพวกนี้สามารถเลือกเรียนได้ค่ะ เป็นนักวิจัยด้านอาหาร นักโภชนาการ หรือไม่ก็ทำงานเกี่ยวกับในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวกับอาหารค่ะ สู้ๆนะคะทุกคน <laughs> สาขาของพี่ก็เรียนหนักพอสมควรนะ บางคนเพื่อนพี่ก็มีซิ่วไปบ้างแบบรู้สึกว่าเรียนแล้วไม่ตรงกับความชอบหรือว่าแบบมันเรียนหนักเกินไปแบบรู้สึกว่าสาขานี้ไม่ใช่ก็จะเรียนหนักด้านวิทยาศาสตร์มากๆค่ะ ก็รู้สึกเสียใจแอบเสียใจค่ะ แล้วก็แบบคิดถึงเพื่อนแบบเรารู้จักแบบสนิทกับเพื่อนกลุ่มนี้แล้วแล้วเราก็ต้องแบบแยกกันเพื่อไปสนิทกับเพื่อนกลุ่มใหม่ๆ แต่มันก็ดีที่แบบว่ามี connection หลากหลายขึ้น แต่ก็รู้สึกผูกพันอะค่ะ มันก็มีแอบคิดถึงอะอืมบอกน้องๆทุกคนนะคะ สู้ๆทำทำให้เต็มที่สุดความสามารถของเรา จะเป็นยังไงก็ เราก็เต็มที่แล้วบ๊ายบายเย้